สวัสดีครับพงษ์ใจรักงิ้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดลอยใช่ป่ะหลวงพ่อลอยวัดหลวงพ่อลอย
วัดพระลอยวัดพระลอย
วัดพระลอยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ ก็จะมีศาลเจ้าจีนด้วยแล้วก็มีพระลอยด้วยนะครับ พระลอย แล้วก็จะมีซุ้มขายของนะครับ ซุ้มขายของแล้วมีปล่อยปลาปล่อยไก่นะครับ ก็รถเข้าออกเยอะนะครับ มาเข้ามาข้างในนี้เอาเข้าทางด้านหน้าครับ เข้าไปด้านหน้าหน่อย นี่ครับ โหกลางวันนี่ร้อนมากนะครับ อันนี้ร่มไม้ชายน้ำนะครับร่มไม้ชายน้ำนะครับ เราจะไปซุ้มร่มไม้ชายน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนดูก่อนนี่ปั๊มนี่ก่อนเขามันมีเขียนว่าไปไหนบ้าง มีชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมชิมอาหารข้าวหวานสินค้า บรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ บรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนตรงไหนอ่ะ
ข้างในนี่ไง
เอาไปข้างในนะครับ เราไปข้างใน อ๋อก็มี ร้านขายของร้านค้านะครับ
ไม่ถูกจังความอย่างห้าสิบ
ก็มีสวนให้นั่งเล่นหย่อมใจครับ จะมีร้องเพลงด้วยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีหน่อยครับ ตรงนี้จะมีต้นไม้เยอะดีนะครับร่มรื่นหน่อย คนนี้ก็ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ คนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ คนนี้ชูชกนะครับ ชื่อชูชก อ๋อ ก็ดูครับ พอมาถึงในนี้ร่มเย็นดีครับ มีลม แต่ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนนะ มีลมมีอะไรดีนะ ต้นไม้ร่มรื่นดีอ่ะ ดูดิ ก็มีร้านค้าขายของกินเยอะนะครับ ดูครับ น้ำมะพร้าวน้ำสดนะครับ แล้วก็มีวงดนตรีร้องเพลงด้วยนะครับ มีมีดนตรีร้องเพลงได้นะครับร่มไม้ชายน้ำนะครับ มีร้านขายของเยอะแยะนะครับ อันนี้น้องปาล์มนะครับ น้องปาล์มนะครับ อันนี้เราไปดูข้างในหน่อย ของข้างในมีที่เที่ยวอีกกับปาล์ม มีข้าวเกรียบว่าวนะครับเขาเขาเรียกข้าวเกรียบว่าว
เราไปเดินเข้าไปข้างในก่อน
อันนี้เขาเรียกข้าวเกรียบว่าว แล้วก็มีกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้ง
ว้ายของโปรดนพนนท์ว่ะ
ไม่เอาไม่เอา จะมีร้านค้าหลายร้านนะครับ ร้านค้า
ที่นี่ขายของถูก ของถูกของกินถูกหมดเลย
ของปวดปานเลย ขนปากขนขนโปรด ขนโปรดของปาล์มนะ
อยากกินไส้กรอก
อันนี้ซุ้มบอกสวัสดีปีใหม่นะครับ ซุ้มสวัสดีปี นั่นเขาไปจับอะไรกันในข้างในเนี่ยจับงูเหรอ
ไปดูดิ ไม่รู้เหมือนกัน บ้าเหรอจับงูใครจะกล้าจับ
เขาไปจับอะไรกันเนี่ยข้างใน ก็จะมีนรกสวรรค์ด้วยนะครับมีนรกสวรรค์ด้วยเขาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เดินไปดูดิ
จะไม่มาจะไม่มาเข้าไปคิวป้อยน่ะ
อ๋อไปนั่ง นั่งตก นั่งตกปลาเหรอ
ผมไม่เอาอ่ะ
อ๋อซุ้ม อ๋อเต่าเขาเลี้ยงเต่า อ๋อซุ้มเต่าปั๊ม โอ้ ซุ้มมีแต่เต่าครับในนี้เขาเลี้ยงเต่าอย่างเดียว ซุ้มเต่าซุ้มเต่า อ๋ออับเต่ากินอะไรเนี่ย อ๋อกินผักบุ้งกินกล้วย อ๋อมีช้างด้วยนะมีช้างด้วยนะ
แป้งจะพอหรือเปล่า แป้งอะพอหรือเปล่า
อาปั๊มขี่ช้างเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเดินไปดูแป๊บนึงตรงนู้นหน่อย
เฮ้ยไงแม่น้ำท่าจีน
เขาเรียกแม่น้ำท่าจีนเหรอ นี่เราจะเดินมาทางแม่น้ำท่าจีนให้ดูนะครับเราจะเปิดกล้องให้ดูแม่น้ำ นี่ครับแม่น้ำท่าจีนเขาบอก ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นหน่อย